ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้มีรายงานว่าเชลซีอาจคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และปล่อยฮาคิมซิเย็กออกจากทีมขณะที่ท็อดโบลี่พร้อมทุ่มทุน200ล้านปอนด์ในการเสริมทัพนอกจากนี้ครับมีข่าวดีว่า Premier League ได้อนุมัติการขายทีมของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอการประกาศอย่างเป็นทางการทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับผมปาล์ม3บาท5บาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการเล่าข่าวของเชลซีนะฮะหรือว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังในช่วงของ Blues Today นะครับวันนี้นี่มีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับใครที่สนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะฮะฝากติดตามรายการสิงห์ World of Football Guru Live ด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนเชลซีอย่าลืมช่วยไปกดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์รวมไปถึงของรางวัลที่เราแจกกันประจำในรายการนะครับอ่ะมาดูเรื่องของข่าวในวันนี้กันหน่อยนะครับก็ล่าสุดมีการยืนยันจากแมตต์ลอครับออกมาเปิดเผยว่า Premier League อนุมัติการเทคโอเวอร์ของเชลซีของท็อดโบลี่เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เหลือขั้นตอนเพียงแค่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยให้ไฟเขียวกระบวนการซื้อขายทีมก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับก็กับ Premier League ตอนนี้อนุมัติเรียบร้อยเหลือแค่รัฐบาลโอเคทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์อย่างที่คาดไว้นะครับว่าน่าจะเสร็จก่อนในวันที่31 พฤษภาคมนะครับขณะเดียวกันครับ The Athletic รายงานว่า Premier League แถลงอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าการเทคโอเวอร์ของเชลซีและก็ท็อดโบลี่เนี่ยผ่านการทดสอบความเป็นเจ้าของของการบริหารทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเหลือเพียงการออกใบอนุญาตขายทีมนะครับและบทสรุปนะธุระกรรมการ ขายโดยรัฐบาลเท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วเช่นกันนะครับก็ใกล้แล้วนะครับเหลือแค่รัฐบาลของอังกฤษเนี่ยอนุมัติที่เหลือก็จบนะครับขณะที่ The Telegraph ครับรายงานว่าแหล่งข่าวในรัฐบาลเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมออกใบอนุญาตขายทีมแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงรายละเอียดด้านเทคนิคเล็กน้อยเท่านั้นนะครับทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็ใกล้เรื่อยๆเราก็รอติดตามให้ดีแล้วกันนะครับขณะที่ BBC ครับสื่อใหญ่สื่อดังครับบอกว่าเชลซีเองก็มองโลกในแง่ดีว่าจะเสร็จสิ้นการเทคโอเวอร์ภายในคืนนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะเสร็จในคืนนี้ ซึ่งจาคอบสเตนเบิร์กนะครับก็บอกว่ารัฐบาลสหราชอาณาจักรเนี่ยจะอนุมัติการขายทีมเชลซีแล้วนะครับโดยกำลังตรวจทานรายละเอียดเป็นครั้งสุดท้ายและทุกอย่างใกล้ที่จะจบแล้วนะครับก็ทุกสื่อก็ตีไปในทิศทางเดียวกันพูดง่ายๆว่าใกล้แล้วครับหลายคนที่รออยู่ก็มีข่าวว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นู่นนี่นั่นอันนี้นี่รอ Official อย่างเดียวนะครับนอกจากนี้ครับแมตต์ลอรายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยเตรียมอัดงบเสริมทัพ200 ล้านปอนด์ให้กับโทมัสทูเคิลในตลาดซัมเมอร์นี้ครับหลังจากการเทคโอเวอร์ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับรอให้ดีเลยครับ200 ล้านจะเป็นใครบ้างจะเป็นชูสกุนเด้จะเป็นดีแคนไรส์จะเป็นคนนั้นคนนี้เดี๋ยวติดตามได้โดยเฉพาะข่าวซื้อขายผู้เล่นโอ้เมื่อวานนี้มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นติดตามได้ทาง Blues Today นะครับก็เรื่องของการเสริมทัพเรื่องของการซื้อขายเนี่ยมีรายงานว่าเมสันเมาส์เนี่ยน่าจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น2เท่าในการต่อสัญญาใหม่นะครับปัจจุบันเนี่ยรับอยู่ 80,000 ครับโดยคาดว่าจะเซ็นกันทันทีหลังจากเทคโอเวอร์เสร็จสิ้นนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก iNews UK ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับฟาบิโซโรมาโน่ครับรายงานว่าเชลซีอาจพิจารณาขายฮาคิมซิเยกออกจากทีมครับหากได้ข้อเสนอที่น่าสนใจในขณะที่มาโกสลองโซ จะย้ายออกจากทีมโดยมีบาร์เซโลนาเป็นตัวเต็งนะนอกจากนี้เนี่ยเชลซีจะพูดคุยกับเอ็นโกโลกองเต้เร็วๆนี้ครับในการหารือเรื่องการต่อสัญญาซึ่งจอร์จินโญ่เองเนี่ยก็รอที่จะคุยเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วอลองโซมีโอกาสไปซีเย็กก็มีโอกาสที่จะไปเช่นกันนะครับอลองโซนี่ผมว่ามีโอกาสมากๆเลยนะฮะเพราะว่ามันมีข่าวเรื่องของเอเมอร์สันปอเมรี่ที่ลียงส่งคืนกลับมาแล้วแล้วก็เหมือนเจ้าตัวเนี่ยพร้อมจะอยู่สู้ตำแหน่งตัวจริงภายในทีมนะครับขณะที่ชูสกุนเด้แล้วก็ยอสโกกวาดิโอครับเป็นนักเตะลำดับต้นๆเลยครับที่เชลซีต้องการดึงตัวมาเสริมทัพโดยคาดว่าชูสกุนเด้เนี่ยจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แน่นอนครับหลังจากเซบีย่าน่าจะยอมรับข้อเสนอจากเชลซีครับอันนี้เป็นสื่อ tier หนึ่งอย่างแมตต์ลอรายงานเข้ามานะครับขณะเดียวกันครับเชลซีกำลังจับตามองดูคาก้าซูยุนชูครับกองหลังของทีมเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งนักเตะเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนเอเย่นก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์จะเริ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับก็ฟังหูไว้หูแต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเชลซีมีข่าวกับเวสลีย์โฟฟาน่าคลากาซูยุนชูหรือใครก็ตามนะครับเพราะว่าเชลซีกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับที่เราควรจะต้องมีเซนเตอร์เข้ามาอย่างน้อย2คนนะฮะไปสอดคล้องกับแมตต์ลอครับแมตต์ลอบอกว่าเปาตอเรสและโคเซ่มาเรคิมิเนสถูกทีมงานของเชลซีเนี่ยติดตามมาสักพักแล้วนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยส่งแมวมองไปดูนักเตะ2รายนี้มาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดตามข่าวผมดีๆจะได้ยินว่าเปาตอเรสโคเซ่มาเรคิมิเนสชูสคุนเด้นะฮะเวสลีย์โฟฟาน่าคากาซูนชูผู้นี้อยู่ใน list ของเชลซีหมดเพียงแต่ว่าจะประสบความสำเร็จกับใครแค่นั้นเองนะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยยังตามหลังเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลในการคว้าตัวออเรเรียงชัวเมนี่มาร่วมทีมขณะที่เวสต์แฮมครับยังยืนยันว่า จะ ดึงดีแคนไรซ์ได้เนี่ยต้องมีค่าตัว 150 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับ 90 Min รายงานว่าถ้าเชลซียื่นข้อเสนอ 120 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อดีแคนไรซ์เชื่อว่าเวสต์แฮมจะตอบตกลงในทันทีนะครับ อันนี้ 90 Min รายงานครับ ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานเพิ่มเติมจาก RMC Sport ครับบอกว่า สื่อฝรั่งเศสเนี่ยรายงานว่าออเรียงชัวมินีแจ้งกับเพื่อนร่วมทีมโมนาโกแล้วนะครับว่าต้องการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดโดยคาดว่าค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านยูโรโดยไม่รวมโบนัสต่างๆนะครับแล้วก็จะเซ็นสัญญายาวกับนักเตะรายนี้ถึง 5 ปี คือถ้าดูทิศทางของข่าวชัวมินีเนี่ยดูแล้วน่าจะลงเอยกับเรอัลมาดริดแล้วดูแล้วเชลซีไม่น่าจะได้นะฮะนักเตะรายนี้นะครับขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่าเชลซีอาจขายแวนเนอร์พูลิซิชหรือซีเย็กคนใดคนหนึ่งออกจากทีมครับหรืออาจจะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับและหันไปดึงตัวราฮิมเซอร์ลิงมาร่วมทีมแทนนะครับขณะที่สื่อในอิตาลีรายงานว่าเชลซีเนี่ยสนใจดึงตัวอเลสซานโดรบาสโตนีกองหลังของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมครับโดยมีสเปอร์ที่พร้อมแย่งตัวเช่นกันนะครับอันนี้เป็นข่าวจากรีพับลิกาซึ่งฟังหูไว้หูครับผมตีว่าเป็นข่าวลือไว้ก่อนแล้วกันนอกจากนี้ครับนิซ่าคินเซล่ารายงานว่าชาลีโมซันดาประกาศอำลาทีมเชลซีครับหลังจากรับใช้ทีมมานานกว่า 10 ปีนะครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บจนหายไปเลยแล้วก็ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แต่ว่าเล็กน้อยนะครับการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนี่ยังห่างไกลมากๆเพราะฉะนั้นก็คงต้องอำลาทีมเราติดตามแล้วกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วชาลีมูซอนด้าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับอ่ะนี่คือข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับวันนี้ข่าวเรื่องการเสริมทัพค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรเลยครับลองดูฮะสเตอร์ลิงนะครับโคเซมาริคิมิเนส เปาตอเรสหรือนักเตะที่ผมสรุปมาเพื่อนๆอยากได้ใครคนไหนเข้ามาเสริมทัพลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ